สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ เรามาดูคลิปนี้ครับท่าน ผมเลื่อนไปดูเจอเต็มๆเลยครับท่านทำไมครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติถึงไม่อยากกลับ ไปจากประเทศไทย อยากอาศัยอยู่ประเทศไทยเลย มันเกิดอะไรขึ้นครับ แต่ผมยอมรับเลยเลยว่า ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาในประเทศไทยแล้ว คือชาวต่างชาตินั่นแหละครับ เข้ามาแล้ว ได้ยินข่าวว่าเรื่อยๆหรือว่ารักประเทศไทยมาก ไม่ว่าแบบไหนก็แบบไหน ทั้งลงคลิปลงมา ทั้งเป็นเรื่องจะจริงหรือเปล่านั้น อันนี้ผมไม่รู้ครับ ขอให้พี่เพื่อนน้องทุกท่านนั้น ไปดูคลิปนี้กันเลยครับ ท่านจะได้รู้ว่า นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินั้น อยากเข้ามาอยู่เมืองไทยจริงหรือไม่ ดูคลิปนี้ท่านจะรู้เองนะครับ
มาเรื่องแล้วครับ ตอนนี้ฝรั่งทั่วโลกกำลังตะลึงกับประเทศไทยครับ ไม่ใช่แค่เรื่องอาหารหรือวัดวาอารามนะ แต่เขากำลังแห่กันมาใช้ชีวิตแบบคนไทยแท้ๆ ผ่านแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Airbnb จนสร้างเม็ดเงินสะพัดให้เศรษฐกิจฐานรากเราปีละกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาท โอ้โห เรื่องนี้มันน่าทึ่งมากนะครับ เพราะแบรนด์อเมริกันแบรนด์นี้แทบไม่ได้ปรับตัวเข้าหาเราเลย แต่กลับประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลาย เพราะเขาได้เข้ามาปลดล็อกขุมทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ซ่อนอยู่ในประเทศไทยให้ระเบิดพลังออกมา เดี๋ยวคลิปนี้แอดคิมจะมาเล่าให้ฟังครับ หลังจากตอนที่แล้วเราพูดถึงความ unique ของตลาดไทย ที่เปรียบเสมือนสุสานของแบรนด์ยักษ์ใหญ่ที่เข้ามาแล้วเจ๊งไม่เป็นท่า แต่วันนี้เราจะมาดูอีกมุมครับ กับกรณีของแบรนด์ที่ไม่ได้ปรับตัวเข้าหาเรามากนัก แต่กลับประสบความสำเร็จอย่างงดงาม เพราะโมเดลของเขาดันเข้ามาปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงของประเทศไทยให้โลกได้เห็นครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจบริบทก่อนครับว่าไม่ใช่ทุกแพลตฟอร์มเทคโนโลยีระดับโลกจะมาแจ้งเกิดในไทยได้ กรณีศึกษาที่ชัดที่สุดคือ Uber ครับเพื่อนๆ Uber เข้ามาในไทยแล้วล้มเหลวไม่เป็นท่าเพราะอะไร เพราะสิ่งที่เขาเสนอมันไม่ได้ดีกว่าสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเลย เขาจะมาแข่งกับแท็กซี่ แต่บ้านเรามีทั้งแท็กซี่ มีทั้งพี่วินมอเตอร์ไซค์ที่แข็งแกร่ง ราคาเข้าถึงง่าย แถมยังบังคับจ่ายแต่บัตรเครดิตอีก ในสังคมเงินสดแบบเรามันก็เลยเข้าถึงยากไปโดยปริยาย สุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับ Grab ที่เข้าใจคนไทยมากกว่า Uber คือตัวอย่างของการพยายามเข้ามาแข่งขันกับตลาดเดิมครับ แต่ในทางกลับกัน Airbnb ที่เป็นยักษ์ใหญ่จากอเมริกาเหมือนกัน แทบไม่ได้ปรับโมเดลธุรกิจเพื่อคนไทยเลย แถมช่วงแรกยังล้มลุกคลุกคลานกับปัญหากฎหมายสีเทามาตลอด คอนโดหลายที่ก็ติดป้ายห้ามด้วย แต่ทำไมวันนี้ Airbnb ถึงยืนหยัดอยู่ได้อย่างมั่นคง คำตอบง่ายมากครับ เพราะ Airbnb ไม่ได้เข้ามาเพื่อแข่งขัน แต่เขาเข้ามาเพื่อต่อยอดครับ เขาไม่ได้มาสู้กับใคร แต่เขามาเป็นเครื่องมือปลดล็อกศักยภาพที่ประเทศไทยมีอยู่แล้ว ให้ระเบิดพลังออกมา แล้วศักยภาพที่ว่ามันคืออะไร มันคือสินทรัพย์สองอย่างที่ประเมินค่าไม่ได้ ที่ทำให้ประเทศไทยของเราไม่เหมือนที่ไหนในโลกครับ สินทรัพย์อย่างแรกคือ uniqueness ครับ หรือประสบการณ์ที่หาที่ไหนไม่ได้ หรือที่ผมเรียกว่า unseen Thailand ครับเพื่อนๆ โลกการท่องเที่ยวมันเปลี่ยนไปแล้วครับ นักท่องเที่ยวยุคใหม่เขาไม่ได้อยากไปแค่แลนด์มาร์คดังๆ แล้วก็ถ่ายรูปอีกต่อไป แต่เทรนด์มันคือ experience economy เขาอยากได้ประสบการณ์ที่ลึกซึ้ง อยากจะไปใช้ชีวิตเหมือนคนท้องถิ่นจริง ๆ หรือที่ Airbnb ใช้คำว่า live there ซึ่งโรงแรมหรู ห้า ดาวให้ประสบการณ์แบบนี้ไม่ได้ครับ และนี่คือจุดที่ Airbnb เข้ามาตอบโจทย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เขาไม่ได้ขายแค่ห้องพัก แต่เขาขายประสบการณ์ครับ เขาเปิดประตูให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปพักในย่านที่คนไทยอยู่กันจริง ๆ ได้คุยกับ host ที่เป็นคนท้องถิ่น ได้คำแนะนำแบบคนวงใน มีบล็อกเกอร์ท่องเที่ยวคนหนึ่งเขียนรีวิวได้ดีมาก เขาบอกว่าส่วนที่ดีที่สุดของ Airbnb ที่ฉันพักคือย่านนั้นแหละ มันเต็มไปด้วยร้านค้ารถเข็น ฉันรู้ได้ยังไงว่าที่นี่มัน local สุดๆ ก็เพราะว่าไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษได้เลยสักคน โอ้โห ประสบการณ์แบบนี้แหละครับ ที่นักท่องเที่ยวยุคใหม่โหยหา และมันไม่ใช่แค่การพักนะครับ แต่ยังมี Airbnb Experiences ที่ให้นักท่องเที่ยวได้ไปเรียนทำอาหารไทยกับคนในชุมชน ไปปั่นจักรยานทัวร์ย่านลับ หรือเรียนมวยไทยกับนักมวยจริง ๆ ซึ่งกิจกรรมพวกนี้ได้รีวิว ห้า ดาวถล่มทลายเลย ข้อมูลจาก Oxford Economics ที่ทำร่วมกับ Airbnb ในปี สองพันยี่สิบสี่ ยืนยันเรื่องนี้ชัดเจนครับว่า กว่า ห้าสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ของค่าใช้จ่ายบนแพลตฟอร์ม Airbnb ในไทย เกิดขึ้นในพื้นที่นอกเมืองหลักอย่างกรุงเทพ ภูเก็ต เชียงใหม่ นี่คือหลักฐานเลยว่า Airbnb กำลังกระจายรายได้สู่ชุมชนท้องถิ่นโดยตรง โรงแรมให้คุณได้แค่พักผ่อน แต่ Airbnb ให้คุณได้ใช้ชีวิตครับ และวิถีชีวิตแบบไทยๆนี่แหละ คือสิ่งที่ไม่มีใครในโลกเลียนแบบได้ สินทรัพย์อย่างที่ สอง และนี่คือเรื่องที่ผมภูมิใจมากที่สุดครับ คือความปลอดภัยที่ฝังลึกในวัฒนธรรมครับเพื่อนๆ เมื่อไม่นานมานี้มีดราม่าจากสื่อตะวันตกอย่าง บี บี ซี ที่พยายามจะบอกว่าเมืองไทยอันตรายกว่าที่คิด แต่คุณเชื่อไหมครับว่าสารคดีชิ้นนั้นโดนทัวร์ลงยับเลย ไม่ใช่จากคนไทยนะ แต่จากฝรั่งด้วยกันเองนี่แหละ ที่เขาอยู่เมืองไทยแล้วบอกว่ามันไม่จริง ผมไปไล่อ่านคอมเมนต์ในเว็บบอร์ด Reddit มานะ โอ้โห สะใจมาก มีคนหนึงเขียนว่า ถ้า บี บี ซี ลองทำสารคดีด้านมืดของลอนดอนบ้างล่ะ ทั้งบาร์เถื่อน การหลอกลวง การขโมย ซึ่งทั้งหมดเลวร้ายกว่าที่คุณจะเคยเจอในไทย และทั้งหมดนี้อยู่ห่างจากสำนักงานใหญ่ บี บี ซี แค่ไม่กี่นาทีเดิน เจ็บไหมล่ะครับ แล้วก็มีอีกเยอะมากที่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ในฐานะคนตะวันตก ประเทศไทยคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดที่ผมเคยไปมา หรือผมรู้สึกปลอดภัยในประเทศไทยมากกว่าที่ไหนในอเมริกา บางคนถึงกับบอกว่าการที่ไม่ต้องคอยกังวลเรื่องอาชญากรรมเหมือนตอนอยู่อเมริกา มันเหมือนยกภูเขาออกจากอก และถ้าคำพูดนี้ยังไม่พอเรามาดูข้อมูลจริง ๆ กันครับ รายงาน Safety Index สองพันยี่สิบห้า จาก Numbeo จัดอันดับให้เชียงใหม่ เป็นเมืองที่ปลอดภัยที่สุดอันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยคะแนน เจ็ดสิบแปดจุดสอง แซงสิงคโปร์ที่ได้ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ ไปเรียบร้อย โอ้โห นี่คือข้อมูลจริงที่ตบหน้าสื่อตะวันตกฉาดใหญ่ ความปลอดภัยของสิงคโปร์มันเป็น systemic safety คือปลอดภัยเพราะกฎหมายแรง กล้องวงจรปิดเยอะ แต่ของไทยเรามันเป็น community safety ครับ มันเป็นความปลอดภัยที่มาจากวัฒนธรรม น้ำใจของผู้คน ความไว้วางใจซึ่งกันและกัน หลักฐานที่ชัดที่สุดคืออะไร คือการที่ฝรั่งไปพัก Airbnb ในย่านที่คนไทยบางคนยังมองว่าเป็นชุมชนแออัด แล้วให้รีวิว ห้า ดาว บอกว่ามันสงบ ปลอดภัย ได้สัมผัสชีวิตไทยแท้ๆ นี่คือสินทรัพย์ที่ประเมินค่าไม่ได้เลยครับ เมื่อสองสินทรัพย์นี้มารวมกัน มันจึงเกิดเป็นเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจที่ทรงพลังมากครับเพื่อนๆ รายงานจาก Oxford Economics บอกว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ ปีเดียว กิจกรรมที่เกี่ยวกับ Airbnb สร้างผลกระทบต่อ จี ดี พี ไทยสูงถึง เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านบาท และสร้างงานเกือบ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ตำแหน่ง และที่สำคัญคือ นักท่องเที่ยวที่พัก Airbnb ใช้จ่ายเงินเฉลี่ยวันละ สี่พันสี่ร้อย บาท ไปกับร้านอาหาร ช้อปปิ้ง เดินทางในท้องถิ่น เงินก้อนนี้มันไหลตรงเข้ากระเป๋าคนในชุมชนเต็มๆครับ เรื่องนี้สอนให้รู้เลยครับว่า ความสำเร็จของ Airbnb ในไทย มันไม่ใช่แค่เรื่องของแพลตฟอร์มที่ดี แต่มันคือบทพิสูจน์ถึงพลังที่แท้จริงของประเทศเราครับ พลังที่มาจากประสบการณ์ที่ลึกซึ้ง และความปลอดภัยที่มาจากวัฒนธรรม ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมประเทศไทย ถึงกำลังก้าวขึ้นมาเป็นจุดหมายปลายทางระดับโลกที่ใครๆก็อยากมา ไม่ใช่แค่มาเที่ยว แต่มาใช้ชีวิตครับ สรุปอีกครั้งนะครับ ในขณะที่แบรนด์อย่าง Uber ล้มเหลวในไทย เพราะพยายามเข้ามาแข่งขันกับตลาดเดิม แต่ Airbnb กลับประสบความสำเร็จอย่างงดงาม เพราะโมเดลของเขาเข้ามาต่อยอด และปลดล็อกศักยภาพที่ประเทศไทยมีอยู่แล้ว สอง อย่าง คือ หนึ่ง ประสบการณ์การท่องเที่ยวแบบท้องถิ่นที่ลึกซึ้ง ที่โรงแรมให้ไม่ได้ ซึ่งตอบโจทย์ Trend Experience Economy ของนักท่องเที่ยวยุคใหม่ และ สอง ความปลอดภัยที่ฝังลึกในวัฒนธรรม ที่ทำให้ชาวต่างชาติรู้สึกปลอดภัยกว่าอยู่บ้านเกิดตัวเองเสียอีก จนกล้าไปพักในย่านชุมชนต่างๆ เรื่องนี้ถูกยืนยันด้วยข้อมูลจริงที่เชียงใหม่ถูกจัดอันดับให้ปลอดภัยกว่าสิงคโปร์ไปแล้วครับ การปลดล็อกสองสิ่งนี้ได้สร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจมหาศาล ดึงดูดนักท่องเที่ยวคุณภาพสูง และเป็นบทพิสูจน์ถึงว่าสินทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราก็คือ ความเป็นไทย